สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel AjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นขอแจ้งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับว่าตอนที่1นะครับพูดถึง The Crash นะใน 2021 นี้เกิดเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินแล้วก็เงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคนะจากมุมมองของบรรดากูรูต่างชาติที่หลากหลายได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับนะท่านใดที่สนใจต้องรอไปในเดือนตุลาคมนะครับส่วนตอนที่2ยังสมัครทันนะครับนะจะจัดขึ้นในเสาร์นะที่จะถึงนี้นะคือเสาร์ที่28สิงหาคม64นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง4ทุ่มนะครับ3ชั่วโมงเต็ม กับการประยุกต์ผ่านมุมมองมูลการสามเหลี่ยมสามมุมของ Fundamental นะครับ Technical และ Sentimental นะครับ โอกาสของ The Great Reset ในทศวรรษ 2020 นี้นะการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ Debt Crisis วิกฤตหนี้สิน แล้วก็ Debt Deleverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ จะเกิดหรือไม่เกิดได้อย่างไรนะครับนะท่านใดสนใจนะครับนะก็ ทักมาสอบถามได้นะครับนะใน LINE ID ส่วนตัวผมนะครับนะ C9599 นะครับ ก็ภาวะเศรษฐกิจนะครับไทยขณะนี้นะก็ถือว่านะลำบากนะครับและจะลำบากต่อไปในปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้านะครับ และโอกาสที่จะเกิดThe Crash นะครับ The Bust นะหรือ The Burst เนี่ยนะครับนะนับจากนี้ไปมีโอกาสนะจนถึงสิ้นปี 64 เข้าต้นปี 65 นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับ ส่วนท่านที่เคยเข้าประชุมเชิงสัมมนาไลน์มาแล้ว2ตอนคือตอนที่1ตอนที่2นะครับนะรอตอนใหม่คือตอนที่3นะจะคาดการณ์ต่อไป นะหลัง Big Crash นะครับหลัง The Bust นะครับ หลังการเกิด Great Reset นะอย่างเป็นทางการนะผมใช้คำว่าอย่างเป็นทางการแล้วกันนะ ก็อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับก็รอติดตามนะครับใน ปลายปี 64 ต้นปี 65 นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงกูรูต่างชาตินะครับถึงคาดการณ์นะเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยนะไม่ใช่ชั่วคราวนะฮะ นะเขามองเห็นว่าเงินเฟ้อสหรัฐไม่ใช่ชั่วคราว และปลายปี 64 นี้นะครับนะระดับเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่สูง ที่6นะถึง 9% เลยนะครับ และเขาก็คาดการณ์ว่าในที่สุดนะครับเฟดเนี่ยอาจจะทำ tapering นะหรือว่าการเข้าไป ลด QE นะเข้าไปลดการซื้อสินทรัพย์ทางการเงินนะอย่างลดการซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับแล้วก็ลดการซื้อ MBS นะครับ Mortgage Backed Security นะ เป็นเพราะว่าจำเป็นนะต้องจัดการกับเงินเฟ้อที่ขึ้นไม่หยุดนั่นเองนะซึ่งเขามองว่า เจ้าเงินเฟ้อนี้ไม่ใช่เงินเฟ้อเพียงชั่วคราวนะแม้ว่า ทางธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve นะจะย้ำแล้วย้ำอีกนะพูดอยู่บ่อยๆนะแต่สำหรับเขาเองมองว่า มันไม่ใช่เงินเฟ้อชั่วคราวนะแล้วมันจะยกตัวสูงขึ้นนะต่อไปอีกนะครับ ท่านนี้ก็คือกูรูต่างชาตินะครับที่ชื่อว่าสตีฟนะแฮงกี้นะครับนะผมก็เพิ่งได้ฟังเขาครั้งแรกนะครับก็ นำมาแบ่งปันกันนะว่าในมุมมองของเขาในประเด็นนะเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ย นะซึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่ชั่วคราวนะแล้วเขาก็มองไปถึง ตัวเลขนะครับที่สูงขึ้นไปนะยาวนานไปจนถึงปลายปี64นี้แหละครับนะว่าอยู่ที่ระดับประมาณ 6% นะถึง 9% นะครับแล้วในที่สุดเนี่ยนะครับเขาก็มองว่า คือเฟดทนไม่ได้นะยังไงเนี่ยเฟด ก็ต้องเปลี่ยนนะครับทิศทางนะที่เคยทำ QE เนี่ยก็จะมาทำ QT แทนนะ Quantitative Tightening นะในที่สุดนะครับนะ เมื่อเขามีการนะทำ tapering นะมีการทำ QT เนี่ย นะมันก็จะทำให้ตลาดหุ้นนะครับนะเกิดการปรับตัว นะนี่คือสิ่งที่กูรูนะนักวิเคราะห์ต่างชาตินะท่านนี้พูดถึงนะครับว่า เมื่อถึงที่สุดแล้วเนี่ยในตัวกระแสเงินเฟ้อซึ่งไม่ใช่ชั่วคราวนะมันจะสูงขึ้นไปนะต่อเนื่องขึ้นไป นะประมาณไปอยู่ที่ปลายปีนี้นะภายในปลายปีนี้อยู่ที่ 6% ถึง 9% นะครับเรานึกถึงตัวเลขเงินเฟ้อในเดือน กรกฎาคม 64 ที่ผ่านมาเทียบกับ กรกฎาคม 63 เนี่ยอยู่ที่ 5.4% นะการที่กูรูนักวิเคราะห์ท่านนี้คาดการณ์ว่าจะสูงไปถึง 6% ถึง 9% เพราะมันยกระดับสูงขึ้น แล้วมันก็ยาวนานไปถึงปลายปีนะครับซึ่งสิ่งนี้เขามองว่ามันจะเป็นแรงกดดัน นะมันจะเป็นแรงกดดันนะไป สู่ธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve นะและในที่สุดเนี่ยจะต้องทำ tapering นะและเมื่อ Federal Reserve ทำ tapering นะหรือลดการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ย นะครับก็จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยนะเกิด correction นะเกิดการปรับตัวนะนี่คือสิ่งที่เขามองเห็นนะครับ แล้วก็ มีคำถามนะจากการสนทนาของเขากับพิธีกรเนี่ยทางพิธีกรถามว่า เป็นไปได้ไหมที่ Federal Reserve เนี่ยนะครับนะจะกลับมาเหมือนกับว่า เติมเงินเข้าไปในระบบอีกหรือเปล่านะเพราะว่ามีหลายท่านเนี่ยให้มุมมองไว้ว่าในที่สุดนะครับถ้ามันเกิดลักษณะนะของตลาดหุ้นปรับตัวนะหรืออะไรประมาณนี้นะครับนะและสุดท้าย Federal Reserve เนี่ยนะก็จะกลับมานะเติมเงินเข้าไปในระบบนะพิมพ์เงินเข้าไปในระบบนะ ซึ่งกูรูนักวิเคราะห์ท่านนี้ก็บอกว่าเขาก็มองว่า นะ Federal Reserve เนี่ยนะครับจะกลับมาพิมพ์เงินนะหรือจะกลับมาทำ stimulus อะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะ น่าจะมาจาก2เหตุผลนะนั่นคือตลาดหุ้นเกิดการปรับตัวนั่นเองนะก็เรียกว่าเกิดการ correction นะครับก็มีการต่ำลงมานะ ก็นั่นคือประเด็นที่1กับประเด็นที่2ก็คือว่า ตลาดแรงงานนะครับของสหรัฐอ่ะนะมันอาการไม่ดีนะมันมีอาการป้อแป้นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่ามันมาจาก 2 เหตุผลเนี่ยนะที่ Federal Reserve เนี่ยนะถ้ามันเกิดตลาดปรับตัวนะครั้งใหญ่นะเกิด Market Correction นะในหลายๆตลาดเนี่ย นะแล้วก็ตลาดแรงงานสัญญาณไม่ดี นะก็อาจจะพลิกกลับเข้ามานะพิมพ์เงินนะเติมเงินเข้าไป ในระบบอีกนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่กูรูนักวิเคราะห์ท่านนี้มองเห็นนะก็ถ้าท่านที่ติดตามผมมาก็จะเห็นว่าก็จะมีมุมมองคล้ายกับหลายท่านนะอย่างเช่นคุณเดวิดฮันเตอร์นะก็คาดการณ์ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะ Federal Reserve เนี่ยนะก็ต้องทำ tapering นะก็คือลดการเข้าไป ซื้อสินทรัพย์ทางการเงินนะครับเรื่องของกระแสเงินเฟ้อนะที่เอาไม่อยู่นั่นเองนะเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เนี่ยสุดท้าย Federal Reserve ก็ต้องเข้าไปทำ tapering และการทำ tapering เนี่ยทำให้ตลาดเนี่ยนะครับนะในมุมมองของคุณเดวิดฮันเตอร์เนี่ยก็คือเกิดลักษณะที่เรียกว่า the bust คือร่วงเพลลงมานะแล้วพอร่วงเพลลงมาเนี่ยทำให้ทาง Federal Reserve เนี่ยจะต้องเข้าไปจัดการนะโดยการ ขยายบัญชีงบดุลนะของตัวเองนะแล้วก็พิมพ์เงินออกมาทั้ง 20-30 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ส่วนมุมมองของกูรูท่านนี้นะคุณสตีฟนะแฮนเก้นะครับนะเขาก็มองว่า เฟดเนี่ยนะคงไม่ได้ว่าไปทำ tapering แล้วก็ไม่กลับมานะ พิมพ์เงินเข้าไปนะก็จะมีอยู่ 2 เหตุปัจจัยคล้ายคลึงกันก็คือเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวนะลดลงมานะปรับ correction นั่นเองนะแล้วก็ตลาดแรงงานเนี่ยนะ มันสัญญาณไม่ดีอ่ะมันมีอาการป้อแป้นะซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่าทาง Federal Reserve ก็ยอมรับว่านะตลาดแรงงานนี่ยังต้องงัดกันอีกนานนะครับนะกว่าจะกลับไปสู่ระดับก่อนโควิด -19 นะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่นะกูรูท่านนี้นะครับคือคุณสตีฟนะแฮงเก้เนี่ยนะครับนะให้ความคิดเห็นไว้ ก็คือทางพิธีกรรายการเขาถามว่า สหรัฐนะมีโอกาสจะเกิด stagflation หรือเปล่านะสภาวะ stagflation นะตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังย้อนกลับไปทศวรรษ1970นะก็คือ สภาวะเศรษฐกิจที่มันมีการเติบโตที่ต่ำหรือเราจะเรียกว่าสภาวะเศรษฐกิจที่มันถดถอยอยู่ก็ได้ หรือภาวะเศรษฐกิจที่มันมี GDP ที่ต่ำนะมันโตต่ำกว่าศักยภาพอะนะแล้วก็มีอัตราเงินเฟ้อที่สูงนั่นเองนะซึ่งกูรูนักวิเคราะห์ท่านนี้นะก็วิเคราะห์ให้ฟังว่า สภาวะ stagflation เนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเขาพูดอย่างนี้นะครับแต่เขาไม่ได้ confirm นะแต่เขาบอกว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้นะเมื่อมันมี 2 เหตุปัจจัยก็คือ big government ก็คือมีขนาดนะของรัฐบาลที่ใหญ่ อาจจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอ่ะ นะเขาบอกว่า big is bad นะก็คือยิ่งใหญ่ยิ่งเลวร้ายมันไม่ดีนะใหญ่คือไม่ดีนะ big government ไม่ดี นะกับ big regulation ก็คือมีกฎระเบียบต่างๆออกมามากมายเนี่ยไม่ดี เขาบอกว่าไอ้2เหตุปัจจัยเนี่ยมันจะไปเป็นตัวทำให้นะศักยภาพการเติบโตของ GDP เนี่ย มันต่ำลงอ่ะนะมันไปถ่วงการเติบโตของ GDP อ่ะนะซึ่งเขามองเห็นว่านะเราต้องจับตาดูนะว่าถ้า รัฐบาลสหรัฐอ่ะนะที่วอชิงตันเนี่ยนะทำ2อย่างนี้ก็คือ Big Government นะมีขนาดรัฐบาลที่ใหญ่ขึ้นกับ Big Regulation กฎระเบียบอะไรที่มากมายขึ้นเนี่ย นะตัวเนี้ยมันจะไปทำให้ไอตัวการขยายตัวของ Real GDP อ่ะนะ GDP ที่แท้จริงเนี่ยนะมันไม่เติบโต เท่าที่ควรหรือว่ามันไม่เติบโตอย่างเต็มที่อ่ะ นะครับแล้วเขาก็ให้มุมมองไว้ว่า สิ่งที่จะเกิด stagflation เนี่ยในมุมมองของเขานะก็คือว่าระดับเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ที่ 6-10% นะครับซึ่งขณะนี้เขาก็คาดการณ์แล้วว่าไปถึงปลายปีนี้นะ ตัวเงินเฟ้อของสหรัฐมีโอกาสนะจะไปอยู่ที่ประมาณ 6-9% ใช่ไหม แต่ในสภาวะ stagflation เนี่ยมุมมองของคุณสตีฟนะแฮงกี้เนี่ยนะครับก็บอกว่า เงินเฟ้อมันต้องมาอยู่ที่ระดับสูง 6-10% และ นะการเติบโต GDP ต้องต่ำกว่า 2% ซึ่งเขามองว่าตัวเลขประมาณสัก 1.5% เนี่ย นะครับมันก็เข้าข่ายแหละก็พูดภาษาง่ายๆคือถ้าอัตราการเติบโตของ GDP สหรัฐเนี่ยต่ำกว่า 2% นะอยู่ที่ราวๆ 1.5% และเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ 6-10% เนี่ยนั่นคือสภาวะจะเหมือน stagflation ที่เคยเกิดขึ้นในทศวรรษ 1970 นั่นเองนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้เห็นภาพนะว่าเป็นมุมมองของกูรูนะนักวิเคราะห์ท่านนี้นะครับ ก็โดยสรุปที่พูดได้ฟังก็คือว่าปลายปีนี้นะ64นะครับ เงินเฟ้อสหรัฐอยู่ที่ประมาณ 6-9% และเงินเฟ้อนี้ไม่ใช่ชั่วคราวนะครับ และในที่สุดจะทำ tapering นะครับแล้วตลาดหุ้นก็จะปรับตัวเรียกว่า correction จะเรียก big correction ก็แล้วแต่ และเฟดมีโอกาสที่จะกลับไปพิมพ์เงินนะครับด้วย2เหตุปัจจัยนะคือตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวกับตลาดแรงงานที่ปอแป้นะครับแล้วก็สภาวะ stagflation ของสหรัฐมีโอกาสเป็นไปได้ นะครับเมื่อตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ที่ 6-10% และ GDP สหรัฐเนี่ยต่ำกว่า 2% อยู่ที่ประมาณ 1.5% นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องติดตาม ในปีนี้จนถึงปีหน้านะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ติดตามนะครับฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ